เลี้ยงแมวเด็กอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน
บอกเลยว่าความบันเทิงอ่ะมีได้ทุกวันไม่เกินจริง
ทั้งซนทั้งเลอะการทำความสะอาดบ้านนะจะเป็นอีกหนึ่ง routine ที่เราต้องทำทุกวันเลย ที่บ้านเราอ่ะเลยจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง
เราเลือกใช้เป็นสเปรย์อเนกประสงค์จากลาก้า
ที่เราชอบเลยคือฉีดแล้วเช็ดเลยโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำออก และไม่ต้องรอแห้ง คือมันช่วยประหยัดเวลาเราได้ไปเยอะมากๆ ส่วนตรงไหนที่เป็นคราบหนักอ่ะก็แค่ฉีดทิ้งไว้แป๊บเดียวแล้วก็เช็ดออกได้เลย
แถมตัวเนี้ยก็ยังใช้ได้กับทุกพื้นผิวเลยนะทุกคน
และยังปลอดภัยต่อน้องเหมียวของเราแน่นอน
เพราะเขาทำมาจากสารสกัดธรรมชาติ
จากมะพร้าวและน้ำตาลข้าวโพด
แถมกลิ่นของเขาอ่ะก็จะหอมอ่อนๆเราเลือกเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์กับยูคาลิปตัส
บอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ฉุนเลยนะทุกคน
เป็นมิตรต่อจมูกน้องแมวของเราอย่างแน่นอน
และลาก้าเขายังมีน้ำยาถูพื้นสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน ด้วยความที่บ้านเราอะเลี้ยงน้องแมวหลายตัว
บอกเลยว่ากลิ่นสาบอะคือศัตรูตัวร้ายเลยจริงๆ
และตั้งแต่ที่เราใช้ตัวเนี้ย เวลาเพื่อนมาที่บ้านนะคือชอบทักเลยว่าก
ลิ่นบ้านเราอะคือสะอาดเหมือนไม่มีแมวเลย
เพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำความสะอาดได้หมดจด
ทั้งคราบฝุ่นคราบฉี่หรือรอยเท้าของน้องๆอะ
คือถูทีเดียวอะก็เอาอยู่เลย ไม่ต้องย้ำให้เราต้องเหนื่อย
บอกเลยว่าตั้งแต่บ้านเรามีลาก้า บ้านก็สะอาดง่ายขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยง แถมขนของเขาอะก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้านไหนที่มีน้องแมว
บอกเลยว่าลาก้าคือ item ที่ต้องมีติดบ้านไว้เลย